สวัสดีครับ วันนี้ครับพบกับช่องดอกคูณ ชาเนล นะครับวันนี้แล้วก็จะไปส่ง พลทหารนะครับผมวันนี้ ทบหนึ่งนะครับผม เอ่ออยู่ปราจีนบุรีนะครับวันนี้ผม ตั้งใจถ่ายคลิปไว้นะครับผม เพื่อเป็นความทรงจำนะครับ ความทรงจำของ พลทหารโบ๊ทนะครับ เจอกันเลยตอนนี้ก็ถึงบ้านของพลทหารแล้วนะครับผม เนี่ยพลทหารนะครับตัดผมตั้งแต่ประมาณตัดผมให้นะครับผม เนี่ย อยากถามนะครับผมว่าก็มีตื่นเต้นบ้างไหมครับ
สบายครับแจ๋ว
สบายสบายนะครับผม ดูจากสภาพร่างกายคือจะแข็งแรงมากนะครับผมเพราะมีกล้ามเนี่ยเนี่ยเนี่ยซิกแพคนะครับผม <laughs> ตอนนี้ก็ให้พลทหารใส่เกือบกันนะฮะ รถของเราก็เตรียมพร้อมนะครับ ที่จะไปส่งพลทหาร ถึงจุดหมายปลายทาง รถไฟส่งนะครับ พร้อมเดินทาง Let's go ลุย ลุย เจอกัน
เดือนไววันก็หกเว้ย
นี่ครับก็แวะเซเว่นครับ ซื้อของกินนะฮะ มีอะไรบ้างครับผม มีนมนะครับ แล้วก็ผักฝรั่งนะฮะ
เต็มครับเต็ม
ตอนนี้ก็ถึงแล้วนะครับผม ที่ว่าการอำเภอนะครับ มาส่งพลทหารของเรานะครับ ครอบครัวหลายอย่างนะครับผม ญาติต่างหลายก็เยอะแยะมากมายครับพลทหารไปส่งเอกสารอยู่นะครับ ทุกคน ส่งเอกสารให้ เอ่อทาง ราชการนะครับ พลทหาร ครับพลทหารครับ พลทหาร หยุด หยุดกลับกันเลย ครับก็ขอขอบคุณนะครับที่มารับชมครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย